มาแล้วค่ะ กระเจี๊ยบผัดกระเทียม นี่ค่ะต้นกระเจี๊ยบของเราดกมาก แต่ที่ดกนั้นคือใบนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ผลค่ะ ออกมาเนี่ยสองกอเบลอเบล่านี่ก็จะได้มาเม็ดหนึ่งเรียกว่าอะไรฝักหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยเท่านี้ค่ะเท่าปลายก้อยนี่แหละค่ะ ได้มาหนึ่งหนึ่งฝักก็นี่ค่ะ ก็จะเลยจะตัดใบทิ้งหมดเลยค่ะ ให้เหลือไว้หายใจนิดๆหน่อยๆพอให้เหลือเยอะไม่ดี
เก็บกระเจี๊ยบเสร็จก็ไปทำกันเลยค่ะ
นี่ค่ะกระเจี๊ยบเอาจริงๆนี่ซื้อมาเลยค่ะ เราซื้อมาก่อนหน้านั้นแล้วเลยพันธุ์เดียวกันนี่แหละแต่ของเรามันเป็นสีขาว
ก็
อันนี้เป็นสีเขียวซื้อมาก่อนเลยจะเอามาทำนี่แหละค่ะ
ก็
ก็เอามาหั่นหัวหั่นท้ายก็ไอ้เจ้าจิ๋วนั่นก็เอาลงไปกับเขานั่นแหละค่ะหั่นหัวหั่นท้ายแล้วเราก็เอาลงไปลวก ตอนลวกนี่เราก็ไม่ได้ใส่เกลือใส่อะไรนะคะ
ค่ะ
หรือบางคนก็ใส่น้ำมันแต่ว่าเราไม่ได้ใส่เพราะมันเยอะเดี๋ยวเราจะต้องเอาแบ่งเอาไว้กินกับน้ำพริกด้วยค่ะ แล้วทีนี้ตอนทำน้ำซอสเนี่ยเราก็ลืมกดถ่ายค่ะ น้ำซอสก็ไม่ได้มีอะไรมาก มีน้ำอุ่น แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงนิดนึง ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ก็เท่านั้นเลยค่ะ แล้วก็เอาไปทำให้มันเดือดเคี่ยวๆหน่อยถ้าคุณอยากให้เขาเหนียวเหนียวก็ใส่แป้ง
ถ้า แป้ง
แป้งข้าวโพดนะคะลงไปนิดนึงสักช้อนหนึ่งก่อนพอเราลวกกระเจี๊ยบพอสุกได้ที่ตามที่เราต้องการ
พอ
เราก็เอาไปน็อกน้ำเย็นค่ะ แล้วก็เอามาเรียงกันให้ดูสวยงาม แล้วก็ซอสของเราก็เอาราดลงไปเลยค่ะ ราดซอสเสร็จโรยด้วยกระเทียมตามใจชอบเลยค่ะ
ก็
นี่เราก็โรยประมาณนี้อร่อยค่ะ
ค่ะ
จะกินกับข้าวต้มข้าวสวยก็อร่อย